สวัสดีครับ ผมก้องช่อง nine D ในคลิปนี้ผมก็จะทำคลิปเพื่อบันทึก หลักฐานเอาไว้ เป็นประวัติศาสตร์ ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ดู ในมือของผมนี่ก็คือ พระเครื่อง เป็นพระเครื่องที่ผม บูชามาจาก การที่ผมได้ไปเที่ยว นมัสการ ที่พระธาตุนาดูนอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม เป็น พระที่ทางวัดจัดสร้างขึ้นเป็นของใหม่นะ ผมต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าเราไม่ได้เอามาหลอกขายมาอะไรเพราะว่าผมไม่ได้มาขายไม่ได้เอามาเช่ามาปล่อยบูชา เอาผมนำมาบูชาเอง นะ ก็คือ เป็นของใหม่แต่เป็นพิมพ์เก่า เป็นพิมพ์ดั้งเดิมที่เขาขุดพบนะ คือถ้าเป็นของเก่าดั้งเดิมก็ไม่รู้ว่าราคาไปไปกี่ล้านแล้วนะ อันนี้คือเป็นพิมพ์พิมพ์ดั้งเดิมเอาแม่แบบถอดแบบมาจาก ของของดั้งเดิมพิมพ์เดิม เนี่ย องค์นี้นี่เรียกว่า พระนาคปก นาคปก พิมพ์เล็กเนี่ยที่เขาเขียนไว้ที่กล่องนี่คือ พระ นาคปก พิมพ์เล็กนะผมก็ว่าตามที่ทางวัดเขาว่ามา ทางทางทางสถานที่เขาว่ามา ที่พระธาตุนาดูนเขาจัดสร้างขึ้นมาคือถ้าใครไปที่โน่น ไปกราบนมัสการ พระธาตุนาดูนก็จะเห็น ก็เป็นของคล้ายๆของที่ระลึก ที่คนไทยเราเวลาเราไปไหนก็จะ มีของที่ ระลึกติดไม้ติดมือกลับมา เพื่อเป็นสิ่งยืนยันได้ว่าเราได้ไปที่นู่นที่นี่มาผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเวลาผมไปที่ไหนถ้าไปวัดผมก็จะเก็บอะไรที่เกี่ยวกับวัดนั้นมา เป็นของที่ระลึก ไม่ได้มาคิดที่จะสร้างมูลค่าแต่อย่างใดเอามาเก็บไว้เป็นที่ระลึกเอามาบูชาถ้าเป็นพระเป็นอะไร ถ้าไปที่จังหวัดต่างๆก็จะมีของที่ระลึกจากจังหวัดต่างๆมา เป็นที่ เตือนความจำเป็น memory สำหรับตัวเราเองว่าเราเคยได้ไปที่นู่นที่นี่มา แล้วก็เอามาเก็บเอาไว้นะแต่นี้ผมก็ได้มาสององค์ ก็คือพระ นาคปลก พิมพ์เล็กนะเป็นของใหม่นะผมยืนยัน เป็นของใหม่ที่เขาสร้างขึ้นมาแต่ สร้างขึ้นมาจากแม่แบบแม่พิมพ์เดิมดั้งเดิมที่เขาขุดพบ จากนครจำปาสีคือพระธาตุนาดูน เป็นเมืองเก่าเมืองโบราณนครรัฐโบราณก็คือนครรัฐจำปาสี นะนี่ ก็ก็สวยงาม สวยงาม อีกอีกองค์หนึ่งก็คือ ว่าตามที่เขาพิมพ์ไว้อยู่ใน ในในกล่องเนี่ยบนกล่องเนี่ยก็คือพระแผง เขาเรียกว่าพระแผงตัดเก้าคือมันคงจะหมายถึงเป็นแผงมาน่ะแหละเขาทำมาเป็นแผง ตัดเก้าก็หมายถึงเนี่ยมีมีเก้าเก้าองค์ เนี่ยหนึ่งสองสามเป็นสามแถว ชั้นชั้นละสามแถวมีสามชั้นก็รวมเป็นเก้าองค์เก้าองค์ เขาเรียกพิมพ์นี้ว่า พระแผงตัดเก้า ตัดเก้านะ เพราะฉะนั้นผมก็ได้มาอย่างละองค์ อย่างละองค์ พอมาเป็นที่ระลึก มา ขึ้นหิ้งบูชา เก็บไว้ตามภาษาคนไทยคนพุทธนั่นแหละนะแต่ผมไม่ได้นำมาเพื่อที่จะ เอามาเล่นแร่แปรธาตุไปเพิ่มค่าเพิ่มอะไรนะไม่ได้เอามามาหลอกกันเฮ้ยของเก่าของดั้งเดิมมันไม่มีหรอกของเก่าของดั้งเดิมนะของเก่าของดั้งเดิมมีราคาไม่รู้กี่กี่สิบล้านร้อยล้านแล้ว นะซึ่งซึ่งหาไม่ได้แล้วแหละถึงหาได้แล้วก็ไม่มีตังค์จะซื้อ นะเพราะฉะนั้น เราก็เก็บอย่างนี้แหละก็นำมาจากพิมพ์เดิมเหมือนกันนะ คือของพวกนี้มูลค่ามันอยู่ที่ใจ คือคนคนที่รักสะสมอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละมันมีคุณค่าทางใจใช่ไหมคือคนที่ไม่เข้าใจก็จะไม่เข้าใจ คนที่เขารัก ต้นไม้นี่ ไปว่าเขาไม่ได้เขาซื้อกัน ต้นละเป็นแสนเป็นล้านเขาก็ซื้อเขารักของเขาอะเห็นไหมกล้วยไม้นี่ ต้นเป็นพันเป็นหมื่นเขาก็ซื้อ ใช่ไหมหรือคนที่รัก ไอ้ประเภทปลาสวยงามนี่ เขาก็ซื้อเขาก็เลี้ยงของเขาเขารักของเขา คนที่รักหมารักแมวก็ด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นคน คนนี่จะไปว่าเขาไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้รักเหมือนเขาเราไม่เข้าใจเขา ฉะนั้นเนี่ยผมก็เหมือนกัน ผมมาเป็นประเภทที่ ชอบสะสมนะเจออะไรผมก็สะสมสะสมไปเรื่อยไปนู่นมานี่ไปที่ไหนมาผมเจออะไรที่มันเป็นของพื้นถิ่นของที่ตรงนั้นคือเป็นอัตลักษณ์ของตรงนั้นน่ะ คือถ้าเจออย่างนี้เจอพระเครื่องพิมพ์อย่างนี้เราจะรู้ได้ทันทีว่ามาจากพระธาตุนาดูนพิมพ์พิมพ์พระธาตุนาดูน เนี่ยอย่างเงี้ย คือพระนาคปรกเนี่ยก็จะมีอยู่ทั่วไปนั่นแหละแต่ถ้าเป็นพิมพ์อย่างเงี้ยเป็นหินทรายเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาจากพระธาตุนาดูน นี่เลย เป็นอย่างนี้เลย เป็นของ ที่จะสร้างโดยทางองค์พระธาตุนาดูนเลย ที่นู่นเลยคือถ้าท่านใดที่เคยไปที่พระธาตุนาดูนจะรู้จะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดดีว่าเขาก็มีร้านที่ จำหน่ายเป็น ที่ระลึกนะ ถ้าถ้าวงการ พระเครื่องเขาก็จะเรียกว่า ให้เช่าบูชา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองอย่างน้อยเราก็ไปจากกรุงเทพไปถึงนู่นแล้วแล้วก็ไปกราบไหว้บูชาสักการะทำบุญเป็นการร่วมทำบุญนะถ้าคิดในแง่มิติหนึ่งก็คือเป็นการร่วมทำบุญเพื่อที่จะนำเงินที่เรา ร่วมทำบุญเนี่ยแล้วก็ได้สิ่งนี้กลับมาเนี่ยเงินที่เราให้ไปก็คือทาง พระธาตุนาดูนทางนู้นทางเจ้าหน้าที่เขาเขาก็จะจัด นำไปเป็นค่าบำรุงสถานที่ทำนุบำรุงปฏิสังขรณ์บูรณะ พระธาตุนาดูนใช่ไหมให้อยู่ยั้งยืนยงสืบต่อไปชั่วลูกชั่วหลานใช่ไหมถ้าเราคิดอย่างนี้เราจะมีสุขใจเราจะไม่ซีเรียสเลยแต่ถ้าใครคิดว่าเอ๊ะนำมาแล้วต้องขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าไม่ได้ก็โยนทิ้งไปหมดค่าเหมือนที่ไปไล่ตาม ไล่ตาม กระแสที่เขาปลุกเขาปั่นขึ้นมาเนี่ยอย่างนั้นมันจะไม่เห็นค่าใช่ไหมมันจะไม่เห็นค่าพอเราขอแล้วไม่ได้ตามที่ขอเราจะไม่เห็นค่าเราจะโยนทิ้งทันทีแต่ถ้าเราคิดอย่างที่ผมคิดเนี่ยมันจะมีค่าอยู่ตลอดเวลา เนี่ยเราพอเห็นปุ๊บเราจะนึกได้เราไป เราไปกราบสักการะไปเวียนเทียนรอบองค์พระธาตุนาดูนแห่งนครจำปาสี นครรัฐโบราณดั้งเดิมมาแล้ว อย่างเงี้ย แล้วเราก็จะนึกถึงบรรยากาศเหตุการณ์ภาพเหตุการณ์อย่างน้อยเราก็จะคิดว่าอืมเราเคยทำบุญ ร่วมไว้ที่ตรงนั้นใช่ไหมเผื่อชาติหนึ่งชาติใดชาติหน้าเผื่อมีจริงตามคติธรรมโบราณใช่ไหมมีชาติหน้ามีอะไรอย่างน้อยเราก็เคยก่อบุญไว้ที่นู่นใช่ไหมเราก็ได้ร่วม บริจาคเงินบริจาคทานบริจาคทรัพย์ของเราเพื่อที่จะเป็นทุนให้ทางวัดทางนู้นนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระธาตุนาดูน สืบต่อไปให้อยู่คู่ลูกคู่หลานคู่บ้านคู่เมืองของเราต่อไปใช่ไหมอันนี้คือวิธีคิดของผมผมก็คิดของผมอย่างนี้เพราะฉะนั้นผมจึงไม่ซีเรียสว่าจะมีพระพุทธคุณไหมจะมีอะไรไหมไม่ผมไม่ไม่สนใจตรงนั้นคือแค่เราได้ทำได้มา ได้มีผมก็พอใจแค่นั้นเองคือความสุขความสุขมันเกิดจาก การที่ไม่คาดหวังว่าจะได้จากสิ่งที่เราทำไป ถ้าเราทำไปเพื่อที่จะคาดหวังเอาความสุขกลับมา ได้สิ่งนั้นได้สิ่งนี้อันนั้นเป็นการค้าขายใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่การให้การให้การบริจาคสำหรับผมก็คือการให้ที่โดยไม่คาดหวังว่าจะได้สิ่งใดกลับมาคือให้เพราะว่าเราอยากจะให้ให้เพราะเราเห็นประโยชน์ในสิ่งที่เราให้ว่าให้ไปแล้วจะไปทางไหนตรงไหนยังไงใช่ไหมส่วนเขาจะนำไปใช้อย่างไร ที่ไหนก็เป็นเรื่องของเขาเพราะเราให้ไปแล้ว ขาดจากเราไปแล้วให้ไปแล้วเป็นสิทธิของผู้รับที่จะนำไปทำอะไรก็ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้สิ่งนี้กลับมาเราก็สุขใจมีใจใช่ไหมแล้วเราดีใจ เราเป็นคนสุขง่าย ดีกว่า สุขยากใช่ไหมคือถ้าเราสุขง่ายอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็มีความสุขแล้วก็พอใจก็คือหาความสุขจากสิ่งรอบข้างรอบตัวที่เรามีเราหาได้ แล้วก็ไม่ไปเทียบเคียง ใส่กับผู้อื่นคนอื่นใช่ไหม มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเออเราแย่เราดูด้อยดูนู่นดูนี่เป็นการด้อยค่าตัวเองเข้าใจไหมผมก็เป็นคนคิดอย่างนี้ก็คือผมเป็นคนคิด คิดบวก คิดง่ายๆคิดอะไรก็ได้ที่ที่หาความสุขให้ตัวเองอ่ะคิดแล้วมันไม่เป็นแง่ลบให้ตัวเองอ่ะคิดแล้วความสุขทางใจพลังบวกมันเกิดอ่ะแค่นี้เอง ผมได้ทำบุญร้อยหนึ่งห้าร้อยบาทพันหนึ่งก็แล้วแต่ ผมก็ บอกกับตัวเองว่าอืมผมได้ทำบุญที่นู่นที่นี่ที่นั่น ถ้าชาติหน้ามีจริงผมก็คงไม่ได้ไปเกิดเป็น เป็นเดรัจฉานเป็นนู่นเป็นนี่ใช่ไหมอย่างน้อยก็มีพลังบุญที่ผมไปสร้างไว้ที่นู่นที่นี่ที่นั่นใช่ไหม ไปบริจาคทานไว้ที่นู่นที่นี่ที่นั่น แล้วก็ เงินของผมอย่างน้อยก็คงมีส่วนในการไปซื้อสีมาทาไปซื้อปูนมาเพิ่ม ไปบูรณะซ่อมแซมส่วนใดส่วนหนึ่งที่เสียหายสึกหรอกร่อนไปตามกาลเวลาใช่ไหม อีก สิบปียี่สิบปีร้อยปีพันปีผมตายไปแล้ว เราทุกคนตายไปแล้วแต่สิ่งนั้นยังอยู่ และส่วนหนึ่งก็คือทรัพย์ที่เราบริจาคไปนั่นแหละไปช่วยดูแลบำรุงทำนุบำรุงเอาไว้เพื่อที่จะให้ลูกให้หลานได้ไปกราบไหว้ไปสักการะไปเวียนเทียนเหมือนกันกับที่เราเคยได้ทำใช่ไหม รุ่นลูกรุ่นหลานของเราอีกร้อยปีข้างหน้าก็จะได้ไปก็จะได้เล่าต่อสืบกันมาใช่ไหมเขากลับมาบ้าน รุ่นพ่อรุ่นแม่ของเขาซึ่งเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเป็นหลานของเรา เราก็ สั่งเขาไว้เขาก็จะได้พูดต่อๆกันไปถ่ายทอดกันไปนี่มาจากรุ่นทวดรุ่น ยายทวดตาทวดปู่ทวดย่าทวดนะเอามาแต่พศนู้นพศนี้นะเห็นไหมเมื่อเวลามันผ่านยุคผ่านกาลไป จากของใหม่ในวันนี้ก็จะกลายเป็นของเก่าในวันหน้าเห็นไหมอีกร้อยปีเราตายไปแล้วเป็นของเก่า เห็นไหมใหม่วันนี้แต่อีกร้อยปีจะเป็นของเก่าอีกร้อยปี เห็นไหมมูลค่าทางจิตใจจะเพิ่มขึ้นมหาศาลเพราะว่าเป็นของหายากพิมพ์นี้อาจจะมีอยู่ไหมพิมพ์นี้ก็อาจจะมีเพราะว่าแม่แบบสมัยใหม่เมื่อเกิดขึ้นแล้วมันก็ยังมีอยู่ใช่ไหมแต่จะไม่ใช่เนื้อดินที่นี่ชิ้นนี้ ใช่ไหมชิ้นนี้สร้างขึ้นมา ปีที่แล้วปีไหนก็ตามแต่แต่เป็นของใหม่สำหรับยุคนี้สมัยนี้แต่อีกร้อยปีรุ่น ลูกหลานเราจะเป็นของเก่า ใช่ไหมนี่คือสิ่งที่ผมคิด สิ่งที่ผมทำนะผมไม่ได้บอกว่ามันดี หรือไม่ดีไม่ได้เปรียบเทียบกับคนอื่นผมบอกว่านี่คือผมคิดผมทำเป็นทัศนะของผมจะถูกจะผิด ก็เป็นทัศนะของผมใช่ไหมผมก็คิดของผมอย่างนี้ นี่คือ พระเครื่องที่ได้มาจากการไปเที่ยว กราบสักการะองค์พระธาตุนาดูน เมื่อ ปีใหม่ที่ผ่านมา ช่วงปีใหม่พอดีเลยก็คือ ปีใหม่ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะช่วงข้ามปี ก็ไปสักการะไปเวียนเทียนรอบพระธาตุนาดูนที่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเป็นนครรัฐดั้งเดิมก็คือ นครจำปาสีอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม